ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง nice EZ Gaming นะ ในวันนี้นะครับ เราก็มาอยู่กันในเกม Tower of Fantasy แล้ว ในหัวข้อของการอัปเดตนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยอัปเดต patch 2.2 มาแล้วเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ ก่อนไปชมคลิป ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ร้าน Easy Card รับเติมเกมมือถือราคาถูกดูดันแบบไม่เกรงใจใครสำหรับคนที่อยากจะเติมเงินราคาถูกแบบนี้นะครับ สะดวกแล้วก็ปลอดภัยการันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอนนะครับ 100% เลย ใครที่อยากจะเติมนะครับ ก็กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ หลังจากที่อัปเดตมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างสำหรับวันนี้นะ ก็จะมีข้อมูลแรกเนี่ย ข้อมูลแรกก็คือในเรื่องของ Stargate นะครับก็คือประตูม่วงนั่นแหละ ที่ประตูม่วงตอนนี้นะครับมันต้องจัดปาร์ตี้ในการลงทั้งๆที่เวลาเราลงในตอนแรกเนี่ยมันลงแค่คนเดียวก็ได้ หลายคนเนี่ยก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยจัดปาร์ตี้แบบนี้มันทำให้คนที่เขาขี้เกียจเล่นนะครับลงรอบเดียวเนี่ยมันทำให้ใช้เวลาในการหาตี้เนี่ยนานเกินไปนะครับอาจจะเสียเวลาเป็นวันเลยก็ได้บางที Stargate หลายคนก็อาจจะไม่ได้ลงแล้วนะครับมันก็เลยทำให้ส่วนตรงนี้เนี่ยอาจจะดูแบบไม่จำเป็นที่จะต้องทำมานะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าทำมาทำไมนะซึ่งผมก็ยังหาข้อดีของมันไม่ได้เหมือนกันใครที่มีข้อดีในการหา Stargate แบบจัดปาร์ตี้นะครับก็บอกมาได้เลยนะที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ในหัวข้อที่2หัวข้อที่2เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับบททดสอบห้วงมิติไอ้บททดสอบตรงนี้เนี่ยมันจะให้มาทั้งหมดเนี่ย3รอบนะครับเราจะสามารถลงได้เหมือนกับพวกล่องมิติเวิ้งว้างพวก Frontier Cat อะไรพวกนี้ครับเราจะลงได้แบบนี้3รอบไปแล้วยิ่งทำให้คนที่ลงแบบนี้บ่อยๆนะครับมันจะทำให้ประหยัดเวลามากขึ้นเนี่ยถือว่ามีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งแล้วสามารถลงได้แบบ2รอบนะครับจบได้เลยก็คือกดไป3ครั้งมันใช้ทั้งหมดเนี่ย180พลังงานใช่ไหมกด3ครั้งเนี่ยจะใช้ทั้งหมด30พลังงานคูณ3เข้าไปก็จะกลายเป็น90แล้วก็ลงไปแค่2รอบอะครับกด3ครั้งลง2รอบก็เป็น6รอบก็คือจบเลยหลังจากนี้มันก็จะทำให้เราเนี่ยไวขึ้นนะครับสามารถเข้าไปเล่นได้แป๊บนึงแล้วก็ออกไปได้ครับใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึง5นาทีเลยด้วยซ้ำนะ เรื่องที่3เนี่ยที่เข้ามาด้วยก็คือ Void Rift นะครับล่องมิติเวิ้งว้างนี่แหละมันมีคอนเทนต์ใหม่ก็คือห้วงนรกลึกไอ้ห้วงนรกลึกเนี่ยมันยังไม่เปิดใช้งานตอนนี้นะครับใครที่ลงล่องมิติอยู่ก็ลงงานชิ้นแรกไปก่อนนะเพราะว่าลงงานชิ้นที่2ตอนนี้ครับยังไม่สามารถที่จะกดเข้าไปได้ไม่ว่าจะเป็นจับคู่หรือว่าค้นหาทีมหรือว่ากดเดี่ยวนะครับมันก็ไม่สามารถทำได้นะเพราะตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ทีนี้มาอีกหัวข้อหนึ่งนะครับก็คือวิกฤตห้วงนรกระบบใหม่ที่เข้ามาเนี่ยเอาจริงกับผมลองไปเล่นไปรอบหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยทางด้านของค่าพลังเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันวัดกันที่ตรงนี้หรือเปล่านะครับหรือว่าเขาไม่ได้ fix ในเรื่องของพลังเขาจัดให้มันสมดุลเหมือนกับในแบบ PVP เลยนะครับ 1 vs 1 เลยซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะโอเคผมพอรับได้อยู่แต่เรื่องจากของรางวัลจำกัดรายวันเนี่ยครับที่มันต้องทำเนี่ย 7,000 ต่อวันนะเก็บแต้มนะครับอันนี้คือผมบอกได้เลยว่ามันเยอะมากแลกกับของรางวัลที่ได้แต่ละชิ้นนี่คือแบบโอ้โหคือมันดูน้อยเกินไปครับแต่เขาน่าจะให้มาแค่แฟชั่นครับแล้วก็พวกแบบสัญลักษณ์หรือไม่ก็พวกรอยสักอะไรพวกนี้ครับที่เป็นตัวเลขอะไรพวกนี้เนาะมันก็มีอยู่แค่นี้แหละครับบวกกับการใช้เวลาในการเล่นก็ตีให้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับถ้าเกิดว่าเกมมัน rate หนักเก็บได้ไม่ครบ 1,000 แต้มเลยสักทีมอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้นานอยู่นะครับอันนี้ก็ไปลองเล่นดูนะ สำหรับคลิปนี้ผมจะบอกไม่หมดนะครับผมจะบอกแค่ปัญหาที่มันมีอยู่ในตอนนี้เท่านั้นนะที่เป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องระบบฟิกนี่แหละ ตัวฟิกเนี่ยแหละครับตัวละครฟิกเนี่ยคือมันไม่สามารถที่จะกด skill แล้วรี unlimit ได้แล้วอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็น bug หรือว่าอะไรนะโอกาสที่ทีมน้ำแข็งจะเล่นได้ยากขึ้นน่ะก็มีสูงเหมือนกันนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น bug แหละเขาคงจะแก้ในเร็วๆนี้นะครับถ้าเกิดว่าแก้แล้วเนี่ยยังไงคุณผู้ชมก็ช่วยบอกผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ใน patch นี้ก็จะมีเครื่องตรวจจับเรดาร์ด้วยนะครับไอเทมสำรวจของเราเนี่ยแหละไอเทมนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจนะหรือพูดได้ว่าคือไม่อยากที่จะหาของแล้วนะครับแบบเรา99%แล้วเหลือแค่ชิ้นเดียวมันจะครบ 100% แล้วใช่ไหมก็ใช้เครื่องตรวจจับเรดาร์นะครับกดเข้าไปที่ map เลยแล้วก็ไปอยู่ตรงนั้นนะครับอยู่ตรงไหนสักจุดหนึ่งที่เราคิดว่ามันน่าจะมีนะครับก็กดไปที่หน้า map ได้เลยแล้วก็ใช้เครื่องตรวจจับนะครับกดเข้าไปเดี๋ยวมันก็จะโชว์บอกนะครับว่าไอเทมสำรวจของเราตรงไหนเนี่ยที่มันขาดไปบ้างนะแล้วก็กดตรงนั้นไปได้เลยครับ อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นชิปสีม่วงนะครับใครที่ดองชิปสีม่วงไว้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะกดได้แล้วนะเพราะว่าตอนนี้นะครับมันสามารถกดคูณ5ได้แล้วแล้วก็การที่คนดองไว้เยอะนะครับอาจจะมีแบบเร่งทางด้านของแต้มมิล่าได้ไวขึ้นด้วยนะเพราะว่าแต้มมิล่าเนี่ยตอนนี้ก็มีบทบาทเหมือนกันนะครับใครที่จะเอาไปซื้อพวกรถในการแข่งกับเพื่อนอะไรพวกนี้เพื่อเก็บแต้มนะครับอันนี้คือแบบเล่นสนุกสนานนะไม่ได้อิงทางด้านของค่าพลังมากเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับจะได้เอาสัตว์ไปไว้ในบ้านเราได้นะ อีกระบบหนึ่งที่เข้ามาก็คืออควาเรียมเนี่ยแหละครับการตกปลานั่นแหละอันนี้คือผมเนี่ยเคยเล่นในเซิร์ฟนอกมาแล้วนะครับเซิร์ฟจีนนะก็คือต้องใส่เบ็ดตกปลาแล้วก็มีทางด้านของเหยื่อล่อให้ด้วยนะแล้วก็จะมีร้านค้าบอกนะครับว่าเบ็ดตกปลาแต่ละชิ้นเนี่ยคือมันได้มาเท่าไหร่บ้างระดับการตกปลาของเราเนี่ยต้องเท่าไหร่ถึงจะได้เบ็ดสีทองหรืออะไรพวกนี้ครับแล้วก็จะมีหมวกมีแฟชั่นให้ด้วยใครที่เป็นเซียนๆหน่อยก็ไปลองตกได้นะครับแล้วก็เรื่องของข้อมูลการตกปลาพวกนี้มันได้เพชรดำด้วยนะครับเหมือนกับอาหารเลยที่เราหาสูตรอาหารเจอแล้วก็เอาไปส่งเนี่ยแหละครับแบบนี้เป็นแบบเดียวกันเลยนะแล้วก็จะได้เพชรดำเหมือนกัน แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับเรื่องนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยสำหรับคนที่ชอบในเรื่องของความว่าวิวนะทางด้านของ Battle Pass เนี่ยมันจะมี skin หนึ่งใช่ไหมครับเป็นชุดของตัวละครหลักเราเลย skin ชุดตัวละครหลักเราเนี่ยตอนนี้คือมันเปลี่ยนจากใส่สเตย์นะครับเป็นใส่แบบเป็นกางเกงของผู้หญิงแล้วนะครับใครที่อยากจะเข้าไปเชยชมผลงานตรงนั้นก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยแล้วกันนะครับอันนี้คือแบบปูทางให้สุดๆแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ